นี่อุ้ย
โอ้
นี่ครับ
เรื่องเท้าฟาดเนี่ย
เมน
โอ้
เป็นจุ่มเลยครับผม อุ้ย
ฟาด
เป็นจุ่มเลยครับผม
กำลังมาใหม่ครับผม
เมนครับ
สองดอกนี้ครับผม
มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม อีกดอกนึง อุ้ยเป็นแถวไปเลยครับผม
ใส่
พี่ อุ
โอ้้ย
ยพี่ มาจะเครื่องพี่ครับพี่
ปาด
นี่ไงพี่อุ้ยพี่ นี่จะจุ่มเลยครับผม เฮ้ย มีแต่จุ่มใหญ่ๆ
สองบ่าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ทุกคนครับผมมาพบกับสองบ่าวในช่วงเช้าๆครับผมมื้อนี้
นี่สองบ่าวผ้าขึ้นดอยเห็ดก่อแดงครับผม
แมนครับผม
เมื่อวานนี้ เกือบได้เต่าปลาเนาะวะเนาะ
แมนครับผมผมว่าไปจอดไปซ่อมเมืองเห็ดตะไคร่ครับผม
แม่นครับ
ใครอยู่ได้เห็ดปวกไก่หน่อยครับผม
ครับ
มื้อนี้ก็เป็นคลิปใหม่เด้อครับพี่น้องคลิปประจำวันที่18 ตุลาคม 2568ครับผม
ใกล้สิปีใหม่แล้วครับผม
แมนครับผม จอดไปขายท่าไปเดือครับผม
แม่นครับ
เห็นเห็ดกอพอดีครับ
ปลายฝนต้นหนาวครับช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพของให้เด้อครับผม
ผมมีกระดอกออกหลายกันครับผม แต่วันนี้ก็ช่วงท้ายปีแล้วเนาะ
แม่นครับ
ก็มีให้มาดอกสองดอกครับ
เอ้ยก็บ่สบายเนาะบ่ได้มาครับผม
นี่
ไปเลาะเบิ่งกับสองบ่าวครับผม
ไปครับ
สามครับ
เห็นมองละดอกครับผม
หลายดอกอยู่ครับผม
สองสามดอกครับพี่บ้า ดอกจุ่มหน่อยๆก็มีครับ
ได้ป่ะของพี่ซีอยู่ไส
เห็นสามดอกได้เปล่า อีกดอกหนึ่งครับ
นำสองบ่าวมาครับผม
เห็นนมละดอกสองดอกครับผม ขากับดอกดุดเลยครับนี่เดี๋ยวมาง่วมาแทน นี่บ้าเดี๋ยวนี่
นี่ครับดอกหนึ่งครับผม
ตั้งอยู่กลางเดินเลย นี่ก็มีจุ่มครับผม ปาด
สองดอกนี้ครับผม
มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม อีกดอกนึง
อุ้ย
หลังก็เริ่มแตกครับผม บานก็ต้องบานงามๆครับผม นี่คือเดี๋ยวเรา โอ้พี่อุ้ย
โอ้
นี่ครับ
ยทางฟาดเลย
เมน
อุ้ย
อุ้ยหุ่นเราหน่อยๆ
กำลังมาใหม่ครับผม
เมนครับ พี่เดี๋ยวเบาเมนเบิด ไปก่อน
แม่นบ่
น่าเมนดีๆครับผม โอ้ยเป็นแถวไปเลยครับผม
ใส่
พี่
อุ้ย
อุ้ยพี่ มาจะเครื่องผีครับพี่
อาด
เนี่ยพี่อุ้ยเป็นแถวเลยครับ
เอา พี่ก้อนเอาพี่ก้อน
อุ้ย เน่าถิ่มกระไหล อุ้ยมีแต่ดอกงามๆ นี่ครับ ดอกกำลังบานงามๆเด้อครับนี่
บ่ได้
พี่ นี่จะจุ่มเลยครับผม มุมเดียวกันครับ สองดอกครับผม
ดอกนึงครับ
ผมละดอกเนาะทางนี้เทิง
ครับตรงนี้ไม่ได้จู
3-4 จุ่มครับผม นั่งดอกกระถือ แมงใหม่กินครับ
ไม่ใช่
นี่หนีได้เบา นะ
เห็นบ่ คุณเด้
นี่ เกือบมาขอเหยียบ ดอกที่นึง ดอกนึงครับ นี่นะผมเห็นได้บางหลายนึงเนาะ สองสามดอกครับผม ครับผม
พี่บ้าทางพี่
อุ้ยพี่กระแม่นพี่บ้าพี่กระแม่นพี่
เอา
โอ้ย นี่แต่จุ่มอ่อยต่อยครับผม
เห็ดเดือนตุลายังออกอยู่เด้อครับผม
เมียนครับ อุ้ยหลายแห้งเนาะ มาพี่มา เมื่อกี้มาสิออกหลายปะนี่ครับ
จุ้มเลยครับ
จุ่มหน่อยๆก็หลายเนาะ
นี่ครับ
นี่ครับ สองดอกครับผม
ครับ เช่นเดียวกัน
ผมมีอีก3-4 ดอกครับผม บ้า บานใหม่ๆเลยครับ มาพี่บาน
เสียงตาแหลกแล้วครับผม
ปกติเขาส่วนมากช่วงนี้ก็จะเต็มตาเนาะ
แม่นครับ
ช่วงเห็นมันหลายๆดีครับผม ถึงบ่ได้ครับ ดอกงามๆนะครับ ผมนี่เป็น10ครับผม สีบ้ามาพี่ อุ้ยไง ใหญ่ไปเลยครับผม มีแต่จุ่มล้วนๆครับ ทั้งจุ่มทั้งบานปนกันเนาะ
แม่นครับ
คุณ
กำลังออกครับผม
เห็นนะ
เห็ดโพหลาย
ปกติมากมาท่านออกลายปะนี่ครับผมพูดมา ช่วงออกแรกๆนะห้องนี้อู้เป็นรอยๆครับผม เห็ดนะ ใหญ่ไปเลยพี่
พี่บ้างข้างพี่บ้าง
เอาอยู่เดี๋ยว ออกหน้าแม่งพูดเบ้า
น้ำตองมาน้ำผม
มันไปเรื่อยๆเนาะ พี่เบ้า ดอกเห็ดครับ
ไม่ใช่
มีบ่อยู่ข้างกระตาก็มีบ่ สองดอกครับ
นะครับสองดอก
ได้บ่เนาะดอกนี้
ได้อยู่ ได้
ดอกนี้เริ่มคูแล้วบ้างปล่อยซะ เห็นสองดอกครับผมนี่ โดนๆสิพอเที่ยวนึงเนาะ
เยี่ยมครับ ว่าเที่ยวนี้เริ่มออกแล้วครับ
นี่ กำลังเห็นจุ่ม
เริ่มทั้งมาอย่างจังนะครับผม
เนียนครับผม นี่นะรอบทรงถ่ายเนาะ
เนียนครับ
ขนาดเป็นไม้มือเดียวครับนี่
อีกงาน
ครับพี่ครับ หลายนึงบ้า
เนียน เรื่องรับจากได้ครับผม
ดอกเน่าก็มีครับผม ดอกกำลังบานนี่ไหมครับ สี่เลย กำลังแดดมาหมู่บ้านเนาะ
เนียนครับ
ข้างใต้อู้หลายดอกอยู่
นี่บ่
มีแต่ดอกงามๆครับผม ถือว่าไป ส่วนเพิ่มก็มี2-3ดอก
โอ้ ผมเข้ามองเดิมครับผม
แม่นครับผม ต้องผิดนี่บ่
เรื่องมันก็ติเต้นเนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วมืออื่นนี่ล่ะ
อ๋อถ่ายรูปอยู่
ตอนกำลังแดดนี่ ใส่ไปสอง ใบไม้แห้งติดเลย
นี่บ่
สองดอกครับผม ใบไม้กับปกดีดีครับ
มันมีนี่อยู่ครับผม
หมดก้อนสองบามาเน่าที่หมักร้ายเลยครับ แสดงว่าแดดแห้ง เห็ดเริ่ม สีแดงกลายเป็นสีดำนะ ขาเห็ด พอสิจงไว้เนาะ
นี่ครับ
<laughs> ยันจงบ่ได้ครับผม เพราะว่าเห็ดออกแล้วเดี๋ยวพี่น้องก็สิมาหาให้กันครับ อีกสองดอกครับผม เห็นไหม สองดอกครับผม เห็นไหมดอกนึงทั้งใจ ขาเห็ดครับ สามสี่จุ่มครับผม เฮ้ย มีแต่จุ่มใหญ่ๆ ถูกป่ะพูดป่ะ
มันจะสูงเลยครับ
แม่นครับ เดินทางออกมาแล้วครับเป็นแดดแห้งเมื่อวาน เป็นจุ่มเลยครับผม สามดอกครับ ดีละดอกเห็ด
โอ้ย ที่สูงใหญ่เนาะ
นี่ครับผม มาข้างในห่างๆเป็นจุ่มใหญ่ครับผม
ยังลงไปทางนี้มา มาห้องทึ่ง อุ้ย
นี่อยู่บ่
นี่อยู่
โอ้นี่เดี๋ยวพุ่นกับแม่น โอ้นี่ พุ่นไปพุ่นกับแม่น
ไปอยู่ เข้าไปแก่
ไปตะแกรงครับ กำลังเริ่มผุดขึ้นมาเนาะ
แม่นครับ
ดอกเห็ดครับผม ครับผม
หาดอกบ่
แมน อุ้ยมีแต่จุ่มใหญ่ๆเลย โอ้ยมากี่บาท โอ้5-6 ดอก อุ้ย เป็นจุ่มนะครับผม นะจุ่มนี้
ที่จะสูงเลยครับ
อีกดอกนึงครับ แดดดอกเป็นทางออกว่าสันเนาะ
แม่นครับ เตรียมตาสองแล้วครับ
ก็หลายดอกครับผม แต่ดอกบัวใหญ่เป็นไง น้องห่มกันหน่อยน้องห่มกันใหญ่ครับ เกิดมาแล้ว
ครับดอกนึงทั้งหมด ทั้งสองดอก
บ่แม่น ถึงบ่ได้ อยู่ได้ดอกหนึ่ง โอ้ย ยางเตะไปแล้ว
ติดเลยครับผม
แม่นครับผม เครื่องดอกจูงดอกบานครับ อยู่บ้าง
ทางไหนก่อน
ก็ที่ไป มาคนนี้ได้หลายครับ อุ้ยทีละครับ บานกับบานงามเด้อครับนี่ นี่ดอกนึง
ครับ นี่ จุ่มเลย
โอ้ยตัวนี้เป็นจุ่มเลยครับผม 3-4 ดอก 4 ดอกครับ ทั้งสี่บาท
นี่อยู่ป่ะ
นี่ กระดอกบางงามเลย
ครับดอกนึง
แต่บนนอกเนี่ย
โอ้โห
ท้องยังขาวอยู่ครับ
ช่วงนี้เฮ็ดสีแสบเด้อครับผมเฮ็ดปลายฝนต้นหนาว
เมนครับ
เฮ็ดปอถ้าผู้ใดอยากได้ก็ทักหาสองบ่าวได้ครับผม
เมนครับผม
เพียงใดบ่อาการ
ห่อนแห้งเอาแห้ง นี่ละมาอื่นนี่แหละที่ทางขึ้นนี่
แม่นครับ
แต่มันนี่ก็ยังได้บักหลายนึงเนาะ ไปพี่ดอกนึง
ไป
โมแมนเหนื่อยยางเลยครับ เมื่อยแดด
ไป
ระวังเด้อ แดดแห้ง
โอ้แดดแรงครับเลย
นี่ที่ละหนาเห็ดจนแตก นี่เป็นสีครับผม
ได้บ่
ดอกนี้ข้างล่าง นี่ก็หลายดอกอยู่ครับผม แม่นี่หลี
เห็นไหม
ดอกกำลังงามๆเนาะ แต่ว่าห้องนี่ขาเพิ่นสั่นเนาะ นี่ครับ ยาวไปเลยครับผม บ่ได้ครับ1 2 3 4ดอกครับจุ่มนี่
แตกเบิดเนาะ
แม่น แดดแห้งครับผม ตัวนี้กำลังบานใหม่ๆ
สามดอกครับผม
นี่นะครับ นี่จะดอกงามๆบานใหม่ๆครับผม จริงๆเพิ่งก็เห็น2-3ดอก นี่แต่ดอกจุ่มๆงามๆครับ ดูนี่ก่อน เรื่องเสียของในกระตาเลยครับ ยางแตกเบิดครับนี่
เครื่องเขาได้จากหลายนี่ปะ
มือก้อนอะไรผมอยู่บ้านนี่ครับนี่
มันมีปะ
บ่เห็น
บ่ได้
อยู่ข้างทางยางเลยครับ
พี่น้อง
อุ้ยดอกเห็ดครับผม
เริ่มเทิมเลย
เนี่ย อุ้ยคือดอกไงครับเถอะ ผู้นี้ดอกนึงครับ
เช่นเคยเช่นเดิมครับผม สิพาพี่น้องเมื่อบานแล้วครับ สรุปจะได้ยอดมันครับ คุณน่ะ
สองตาเครื่องครับผม
โอ้
ตาใหญ่บ่เต็มครับ
จุ่มหลายเนาะ
มีครับ
คุณน่ะ
หมองบ่ได้ไปก็มีเนาะ
ไม่เห็นครับ
ห่อนแห้งครับผมไปบ่ไหว
ลองงามๆมีเงยครับผมไฟบ่ไหวอีหลีครับแต่ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ
แม่นครับผม
คลิปใหม่เด้อครับผมวันที่เท่าไหร่บ้าง
วันที่18 ตุลาคม 2568ครับผมวันที่ละ
เดือนตุลายังออกส่งถ่ายยังหลายอยู่ครับผม
เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม
ครับยังเหลือหมองบ่ได้ไปหลายเนาะ
แมนครับผม
ครับ
นี่นะครับยอดแดนยอดมาของสองบ่าวมันนี่ก็ถือว่าหมานหลายเติบครับผม
ครับ
เอาละครับ
<laughs> เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมเดินทางมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผมจะต้นคลิปจนฮอดจบคลิปครับผม
แมนครับสองบ่าวก็ได้เข้าป่าขึ้นเขาหาเก็บเห็ดคือเก่าครับผม
ครับ
เนี่ยครับยอดแดนยอดมาถือว่าหลายเติบเนาะบ่าวเนาะ
สีเมยสีท่อแต่ว่ากระสู่คือเก่าครับผม
แมนครับ
ครับ
เสียงอย่างเสียงนก เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ฮักหน่อยๆฮักนานๆเด้อครับผม
ไป
ไป อู้ติละดอกเห็ดจุ่มมีแต่จุ่มใหญ่ๆงามๆครับผม